สวัสดีครับผมโค้ชชัยนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำกาแฟสักนิดครับผมนะรู้สึกว่ามีหลายคนกินแล้วกินดีมากครับผมก็กาแฟ KCM ครับนี่ กาแฟ KCM นี่บริษัท KCM ของแท้แน่นอนครับผมวันนี้นะถึงมันดีเปลือครับส่วนผสมมันเป็นสมุนไพรมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องนะครับครีมเทียมนี่เราใช้ตัวเรื่องนะครับกาแฟสำเร็จรูปอ่าหรือไม่ก็ เถาวัลย์เปรียงนะครับ มีส่วนประกอบของถั่วขาวอ่าเห็นไหม มีโกจิเบอรี่นะครับมีถั่งเช่าเนี่ยนะ สุดยอดมากๆเลยนะครับตัวนี้อ่าซึ่งการเฮ็ดลิ้นจืออ่านะ แล้วก็ยังมี บัวไรใบแปะกล้วยนะครับหรือแม้ความหวานเนี่ยเราก็ใช้ซูคราโลสนะครับไม่ใช่ใช้น้ำตาลเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานนี่ก็กินได้นะครับไม่ต้องห่วงเลย กินแล้วกินดีมากครับที่สำคัญนะครับอ่านี่ มีอย.ชัดเจนครับผม นี่เลขอย.ชัดเจนครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ เนี่ยก็ลองมา ชง ชงชิม กินแล่นะครับมาเออรสชาติมันเป็นเพื่อมั่งนะครับ กินน้อมครับผมน่ากินนี่อืม อืม ป้าเลยครับผม ลองฟังดูว่าคนอื่นมั่งก็ได้นะครับว่าคนที่กินแล้วเนี่ยผลลัพธ์ก็เป็นเพื่อมั่งครับ
ครับสวัสดีครับจ่า
สวัสดีค่ะ
อ่าจ่าชื่ออะไรครับ
ท่านชนกห้วยเล็กค่ะอยู่ ของประสงค์เมืองดีค่ะ อำเภอเมือง
อืม ครับซึ่งกินกินกาแฟแล้วมันปลื้มมั้ง
คนกระบี่บ้านเรา
กินกาแฟเล็กๆก็เป็นคนที่ไม่ไม่กินกาแฟเลย ดั้งเดิมจะเป็นคนที่ไม่ชอบกินกาแฟแต่เพื่อนแนะนำมาท่านรัชนกก็แนะนำมาเพราะว่าถ้านี่มันไม่เชิงเป็นกาแฟแต่มันกินแล้วแกปวดแกนั่นนั่นเนาะตัวเองนั่นก็พอตัวเองลงมากินเล่ก็รู้สึกว่าจากเจ็บปวดเขาหายเลย
จะพวกเขาให้เลย
ครับ
ก็กินก็แนะนำมาไปอีกที่พอแนะนำมาอีกที่แกก็คนแก่เลยแปดสิบเอ็ดนี่เนาะแกก็ไม่เชื่อแต่นั้นเนาะไปแกน้องไว้ก็ไม่เชื่อก็ก็เชื่ออยู่ว่าดังๆเลยนะแกเราก็ให้แกลงไปกินพอตอนนี้จากเสียแกทำได้ไม่โหลดแกตัดยางได้
ยอด
อืมโอ้สุดยอด
วันหนึ่งห้าโรยเลือดตนแกตัดได้แกไม่เมื่อยด้วยไม่เพลียแกบอกกาแฟนี่ความรู้สึกของคนแก่บอกมาเองนะเนาะว่า
อืม
คนแก่อายุแปดสิบเอ็ดปี
ก็ไม่เพลีย แกก็ไปบอกโต
ตัดยางได้ห้าร้อยกว่าตัน
อืม ซึ่งในส่วนของจาเนี่ยอ่าตอนนี้อาการที่ว่า
สุดยอด
อ่าเตไล่เคยฮักใช่ไหมครับ
เคยแล้วเคยฮัก
อืม
ปีนี่เคยฮักอยู่ปี หกห้าเอาหกไอ้เนี้ยเนาะหกหกอะไรหก ห้าห้าห้าหกกัน
อือฮึ
เคยฮักตรงนี้ฮักฮักฮักเลย
อืม
มันจะเจ็บแต่ตอนนี้มันดีขึ้นมากจากรักษาโรงพยาบาลก็เคยรักษาแต่ว่ามันไม่ดีขึ้นนะเนาะพอกินกาแฟนี่เดี๋ยวนี้
ครับ
รับสั่งอบบีบรับแก้วข้าวรับจ้างแก้วข้าวด้วยเอาทุกอย่าง
ทำได้หมดเลยนะ
มันเพลินเลย <laughs> มันเพลินแถมน้ำหนักก็ลดมีความสุข
โอ้จากเท่าไรครับน้ำหนัก
จากแปดสิบสองตอนนี้เหลือเจ็ดสิบหกโดย
จากแปดสิบสองเจ็ดสิบหก
ลดธรรมชาติ
โอ้สุดยอดมากเลย
ลดธรรมชาติโดยไม่ได้ไปกินยาลด
ครับ
ลดแบบธรรมชาติเลย
อะไรเลยกาแฟนี่มันจะทำให้เราอิ่มไม่ต้องไป นึกเรื่องกินมาก
อืม
<laughs> มันอิ่มมันมันอิ่มมันมันอาการแต่ละคนออกไม่เหมือนกัน
ครับ อืมถึงกินไปกี่ถุงแล้วครับ
กินไปประมาณกินทางครอบครัวนะไม่ใช่คนเดียวสักสักประมาณทุ่งใหญ่เจ็ดแต่กินทางครอบครัวเพื่อนมากก็ให้กิน
ครับ ครับ อ๋อ อืม โอ้
ลองลงทุนให้เพื่อนลองกิน
โอ้สุดยอดมากเลยโอ
ให้เพื่อนกิน
เค ของดีก็ต้องบอกต่อนะ
อืมก็ของไทยๆอะเนาะเขาก็บางคนเขาก็เชื่อที่ดังๆก็เราก็เชื่อที่ว่าเออประสบการณ์เองมันให้เฮ็ดมาตัวเองก็ไม่เพลีย
ครับ ครับ อืม
คนแปดสิบเอ็ดก็มากรีดยางได้ยังคือเนาะความสุขของแกแกบอกว่ากินเลยแกไม่เพลียด้วย
อืม อืม ครับโอ้สุดยอดมากๆเลยขอบคุณจ้ามาครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยครับผมเห็นไหม อยากเชื่อครับ จนกว่าท่านจะได้ลองนะครับ เนาะ ของผมมันนะเมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยน้ำหนัก เจ็ดสิบสองจุดห้า ตอนเนี้ยผ่านมาสองเดือนเนี่ยเหลือหกสิบห้าจุดหก เนี่ย ให้ไปหกจุดเก้าโลเกือบเจ็ดโลให้ไป คือคือคืออะไรไงคือลงพุงแล้ว <laughs> ก็เลยตั้งใจกินนะเป็นจริงเป็นจัง โอ้มันมันอยู่ไปจริงๆก็เหมือนแต่จากแกว่าเมื่อกี้เนี่ยน้ำหนักน้ำหนักมันลดไปโดยแต่ว่าไม่รู้ตัวเลย คือระบบเผาผลาญมันทำงานดีขึ้นนั่นแหละไง เนี่ยกันเนี้ยก็ไม่อยากให้เชื่อเนาะอยากให้ลองกับผม ผมเชื่อว่า กาแฟตัวนี้ชัดเจนมากๆเลยโดย หลายๆคนแต่ตอบรับมาตอนนี้นะครับ ถ้าว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปดูได้ครับที่ช่อง YouTube Channel นะครับโค้ชชัยออนไลน์นะครับหรือไม่ก็ที่ Facebook ที่เพจนะครับก็ สามจุดห้าเกตริกนะครับลองเข้าไปดูครับข้อมูลเพิ่มเติมถ้าสนใจบันทึกก็สามารถติดต่อมาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ